Loading.
ผมแชร์ลงกลุ่มคนเลี้ยงปลาหมอคางดำแล้วพี่
เออนั่นแหละ
ใครเลี้ยงไว้เหี้ย
บ้า
ไอ้เหี้ยปลาหมอกลางด
ทำไมคางมันดำวะ
รสชาติมันเป็นไงวะอยากลองชิมดูอยู่นะ
เห็นว่าเนื้อมันคล้ายๆปลานิลแต่แห้งกว่าพี่เนื้อมันรู้สึกแห้งกว่าหยาบกว่า
อ๋อคล้ายๆปลานิล
ใช่พี่
พี่เชื่อว่ากล่องพี่
เอ้ากูอ่านมากูมีความรู้อะทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ยความรู้ไอ้เหี้ยรู้รอเรือกระดกด้วยไอ้
Investigator
มึงเคยอ่านหรือกูเคยกินอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่มีในอีสานเขาห้ามนำเข้าอีสาน
ก็บอกมันเฮ้ยใครอยู่อีสานครับ
โอ้ยบักคนกลางบัก
Welcome to Power Shift,
กูคนอีสานมึงเป็นหยังมึงเป็นหยังบอกคนกลางเหรอ
คนกลาง
and cash.
Exactly, June. A single contestant on the platform in progress will be sluggish. Too many and they might be sitting ducks for
รับไป
Full steam ahead on the platform as the steamroller seize control.
เฮ้ยเฮ้ยปิงปิงปิงกูปิงกลางอากาศตายตาย
พี่ไปเกิดผมไม่ได้อยู่นั่นนะ
โอ้โหแม่งข้างหลัง
Because we've got our first elimination.
The battle lines are drawn.
เฮ้ยเน็ตกูยัง
And may the best team cross
ไปแล้วเน็ตกูไปแล้ว
victory.
นี่
กูก็ว่าอยู่ในฟาร์มมันเล่นธนูด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเดินผ่าน
หายละ ไม่ได้เลย
เหี้ยแตกกระจาย
ปิงแดกครับ ตอนนี้ผมปิงแดกครับผมไปไหนไม่ได้เลยเดินไม่ได้
ลืมละถอดใจอะไรมึงมีกูอยู่มึงกลัวอะไรวะ นี่
โอ้โหก็กลัวเพราะมีมึงนี่แหละ
โอเค
อุ้ยไอ้สัตว์ตายปืน
โอ้ย
บนหลังคาเต็มเลย
เงี้ยว
ที่ไปถามข่าวความคืบหน้าเป็นไงบ้างวันนั้นไปตกลงเงินเดือนเหรอ
อะไรนะ
ตกลงเงินเดือนเป็นไงบ้าง
อันไหน
อันที่มึงบอกไปคุยกับลูกค้า15,000
เฮ้ยปิง
อ๋อได้อยู่ได้อยู่15,000 วันละ 500ใช่ใช่
จะลง 15,000 อ๋อจ่ายเป็นรายวันแต่ว่าตกเดือนละ15,000
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
ใช่ใช่จ่ายเป็นรายวันวันละ500วันละ2คลิป2คลิปคลิปละ2
โอ้ย
Yeah, got one.
วันซื้อได้อยู่
Headshot
4-5 กล่องอยู่4-5 กล่อง
พอได้อะไรเนี่ย
ได้เบียร์อยู่ตอนขวดอยู่ได้อยู่
หน่วยสำรวจดีกว่าวะ
พี่ทำได้ไงครับ
ใช้สวอตซอสแมน
แน่นอน
ซาซาเกโย
ขวามือขวามือขวามืออยู่ข้าง
ไอ้หีเป็นแรง
เรียบร้อย แน่นอนแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วด้านล่างยา
เฮ้ยดาบแม่งเจ๋งว่ะ
The mighty have it. They're on the move.
Headshot
ซาเกโยซาซาเกโยอ้าวแม่งหายไปไหนหมด
หลังหลัง
ไอ้เกียร์นี้ก็จะตึกให้เพื่อนตกอย่างเดียวเลยไอ้ชิบหาย
พี่รู้ได้ไงวะ
อ้าวเหี้ยดาบไม่โอได้อยู่
กูเห็นนะไอ้เวร
เอาแล้วทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ
ไปขึ้นยานขึ้นยานขึ้นยานอวกาศ
คืนยาไว้คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่ไม่ต้องห่วง
ทำไมเรายังไม่วัดซาซาเกโยซาซาเกโย
We've got
ไปตัดเยอะไป
กันได้
ซาซาเกโยซาซาอ้าวหายไปไหนละเอาติดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยปิงด้วย
Got one of them.
Sonar grenade out.
ไอ้เหี้ยปิงแดกเลย
Platform is
เล่นได้แป๊บเดียวเอง
contested. Let's see which team will manage to take control of it.
ส่วนป๊อปสุดยอด
ไปแล้ววิ่งแจ้ม
เกิดดิกดเกิดกดเกิดแล้วไม่ให้เกิดกดเกิดแล้วไม่เกิดอ้าวค้างไปละอ้าว
The Steamrollers
ชื่อบ้านมันชื่อบ้านปาติ้ว
up against the High Notes.
บ้านปาติ้วบ้านปาติ้ว
Let's get this started.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัดป่าติ้ว
ร้านปาติ้ว
โอ้มึงอย่าให้กู เตะ เตะบอลอบต
Let's dive into Power Shift, where two
บ้านปาติ้ว
สหราช อาณาจักรปาติ้ว
teams battle to move a platform towards more cash and victory.
ทำลายตึกต้นตีน
Let's go, June. It's all about controlling that platform and using teamwork to keep heading in the right direction.
สหราชอาณาจักรปาติ้ว
เอ้าแวะที่ไหน
ยี่ชื่ออำเภอคนนี้
โอ้โอ้โอ้
เอ้าแล้วมันไปไหนกันนะ
อยู่บ้านปาติ้วกัน
รัดรัด
อยู่นะอยู่ร้านปาติ้ว
ไม่มีใคร เลย
The platform hasn't moved yet this match.
ไอ้เหี้ยโคตรปิงเลย
โอ้เจอละ
กระเป๋า
Grab our sponsors' attention too.
เอ้าอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
Our teams have made their presence known as we
ทางตึก
สักดาทุกตึก
มันยกตึก
ไปไหนละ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 
ละลายแล้ว
เฮ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอเออ
And practical. Love those hats.
โอ้ โหปืนกลปืนกลปืนกล
ยกนี้ได้ด้วยก็ไปเลย
ยกตึกออกจากอก
ซึม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลูกซอง
Better stand aside or risk getting flattened as the steamrollers secure the platform.
ป้อมปืนแม่งเอาไปเอามามันก็แรง
ปิงว่ะ
เอ้ย
นั่นแหละรอแต่กูชุบชุบ
วิ่งอยู่วิ่งหามุมไม่ดีหามุมไม่ได้
นี่นั่นไม่ใช่กูกูอยู่ตรงนู้น
I'm back.
เกิดอะไรก็ได้
พี่บิ๊กนี่ว่ะ
แม่
เป็น
กูเพิ่งบอกเมื่อกี้นั่นไม่ใช่กู
The High Notes have gained the upper hand on that platform.
ว้าว้า
โอ๊ย
A bit of a spectacle from the High Notes.
I get it.
One of their members just took down multiple foes in a flash.
ปืนไม่ได้ผลเลยเนี่ย ป้อมปืนได้ผล
ตื่นขึ้นมาเฮ้ยปึ๊บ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 
The
ลูกซอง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 
โลเบโลเบโลเบ
ยิงเกือบตาย
ลองเป็นระเบิด C4 เลยชิบหาย
มึงกูถือดาบเขามีลูกซองให้กูทำไง
เลือดกูเหลือติ่งหนึ่ง
แล้วกูเหลือหนึ่งอะ
นี่是雪吧
ข้างล่าง
มาแล้วมาแล้ว
ปีศาจปะเนี่ย
The platform is now contested territory.
อะไรไหนหลังคาโอ๊ยหลังขากูเนี่ย
โอ้แม่งกระโดดทุบไอ้เหี้ย
สวย
ไม่ได้คาดเลย
听信
เอาดิ
อู้ฟาร์ม
โอ้ต้นไผ่ต้นไผ่ต้นไผ่
เฮ้ยเห็นไหมข้างบนเห็นไหมข้างบนอ่ะเห็นไหมข้างบนอ่ะโอ้ยติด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 
อันนี้โรตีป่ะ
ไม่น่าถามเลยพี่
โอ้ติดเลย
不要我某太心。
ไม่มีคนทุบ
ฉันนี่แหละ
ฟันขา
แม่งจะโดนระบำ
มึงชุบกูมาโดนทวนเลย
ระวังชาวเกาะ
ระบำหอกเอาล่วงล่วงพี่เมลกู
ไม่ให้กูโดนนี้มัน เข้าใกล้ไม่ได้พวกนี้
ขาหาละ
เอาว่ะพี่เมลเอาว่ะพี่เมลเอาว่ะพี่เมล
A contestant has hit a streak.
พี่เมลเอา
กูว่าอาวุธระยะไกลแม่งโอพีกว่าเยอะอาวุธระยะไกลอะไรเฮ้ยอะไร
อย่า
ชุบ
ตกไอ้เนี่ยลูกเนี่ย
I'm back.
ขอบคุณครับ
มาแล้ว
เฮ้ยชิ
เวลามีป้อม
มาแล้วมาแล้ว
ปืนติดตั้งป้อมปืนแล้ว
มันไฟไหม้เกาะกำบังได้ไงเนี่ยครับโอ้ยไฟไหม้กูด้วย
มันจะไม่อัด
ไอ้เหี้ยแตกโดนลูกซอง
ขึ้นไม่ได้นะพี่ขึ้นไม่ได้
หลังคาหลังคา
โอ้
เฮ้ยมีคน
เอ้า
ผมพูดหน่อยคุ้มกัน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคน
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วลำดาบไหนวะยิงใครกันเอาอยู่ รับไป
นิส
ดูดิ
สวย
ชนะเฉย
Good job เหรอ
The High Notes charted a course to the win this time on Power Shift. Thanks again to our sponsors and to our
เฮ้ยเรา เล่น ชนะภายใน5 นาทีเองนะเนี่ย
แป๊บนึงปิงมาออกเกมเข้าใหม่กัน
อู้ฟาร์ม
Versus the Tough Shells. Unleash our contestants.
มาดูว่าจะปิงไหมเอ๊ะไม่ปิงว่ะกู
And Power Shift is underway. It's a constant battle for control of the platform to get it moving in the right direction.
Spot on, June. And as command of the platform shifts, so will the power and the cash earnings in the
เอากลัวแพ้
อ้าวหลุดร่วงขึ้นก่อนเลยเฮ้ยปุ๊บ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 
game.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
The Tough Shells are first to seize the platform.
ปุ๊บ ไปก็ได้
They'll need to hang tough now.
ไม่น่ารักเลยอุ้ยตาย
Right now, I didn't even hear what you said.
It's contagious, Scotty. Let's see where this energy takes us.
มีเมลตามก็คือ
And the Tough Shells take over the helm and start to advance to their base.
อ๋อคนละโลก
อ้าว
Barricading!
นี่
ที่ไม่โง่เลยลูก
เฮ้ย
โอ้โหได้เลย
มึงด่ากูโง่อะ
กูรู้ตัว
โอ้โหไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อนแล้วมึง
เว้ยพี่หยอกเล่นรักเดิม
เอาเหมือนเดิมนะ
กลางเพื่อนทุกมุม
เห็นโล่ทองกูไหมเนี่ย
Will the opposing team manage to break through the
สวัสดีครับท่านผู้ชม
claim the platform?
อยู่ด้านล่างนี่มาแล้ว
อุ้ยตาย
วิตายตาย
เก็บสองไปดิ
ไอ้เหี้ยพวกมึงตั้งโล่บังปืนกูหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีมุมยิงหรอพี่ตั้งโล่บังหมด
เราจะยิงเลือดจะชนะพี่ตั้งโลนะ
ออกปากเขียนไป
ตั้ง
ป้อมปืนอยู่ไอ้เหี้ยไม่เอาโล่มาบังป้อมปืนกู
พูดลูกตองพูดลูกตองพูดลูกตอง
I'm reloading.
ตอนในเลยแหละไอเวน
กูโดนลูกศร
The platform's contested. Let's see who comes out on top.
ขามาแล้ว
จ้ะโอ้กูแอบก่อนเออ
วะ
ไม่ทัน
ก็ระเบิด
ไม่ระเบิดราคาได้โอ้ได้ดีกว่าเอาระเบิดราคาแต่ขึ้นไปไม่ได้
ไอ้เหี้ยเล่นลิ้น
The Tough Shells are a formidable presence on that
ยิงไม่โดน
ไอ้ทำมือทำงานอยู่กลาง อะไร
เห็นเป็นตัวข้างล่าง
จะชนะแล้วนี่
โอ้แม่งเอ้ย
แต่เล่นแล้ววะ
อยากได้จริง
มันจะบิดตัวตามเกมทำไมเนี่ย
ว่าเบลไม่ได้เล่นเกมแล้วตอนนี้
ฮะ
เบลไม่ได้เล่นเกมแล้วตอนนี้
ไม่บ้าเล่นเกมอยู่
ไม่ได้ยินเสียงมือกดคีย์บอร์ดเลยนะ
ไม่ฟาดมือน่าเป็นทวิง
อ๋อก็ยังกดคีย์บอร์ดเล่นเกม
กดกระเจียวอะไร บ้า
นั่งน้ำแข็ง
นั่งแข็งบ้า เอาแล้ว
เย้ย
สลิงหาย
ทำไมมันเดินถอยเร็วกว่าเดินวิ่งใส่วะ
ฮ่าฮ่า
ต้องมาขึ้นไม่ได้
นี่มันโล่นาโนเว้ยมึงยิงไม่เข้าหรอก โล่จากโทนี่สตาร์กอะ
โล CGI
เป็น skill เหรอพี่
ฮะ
ไอ้ลูกนาโน
จ้า
ไปซื้อมาเล่นนะ
เฮ้ยหลัง
อู้ยังไม่ทำอะไรเลยชนะละ
An incredible match concludes with the Tough Shells as the victors. And with that, we'll see you next time at the finals.
โล่นาโน
เฮ้ยอย่างว่ารอบนี้ ชวนป๊อปเข้ามา
เกมมันจบไวไปอ่ะ